เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ยิงปลาซอย 8คุณผู้ชมมาโอ้โหสวยเลยนะคุณผู้ชม กำลังมีแค่คนเดียวเองนะมา วันนี้ขอไม่มากไม่มาย 1,300จะไปถึงไหม <laughs> ขอเยอะกว่าปกติหน่อยนะได้ไหมเนี่ย นะคุณผู้ชมว่าไง ปกติ ขอ 1,200นะอันนี้ขอ 1,300ไง เอ้ยอ้าว ซองแดงออกเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้โห20 บาท ขอบพระคุณครับนะทีหลังถ้าจะเข้า20เนี่ยไม่ต้องมานะ โอ้โหผู้ชมปลาเหลี่ยมเยอะเกิน
อานุเกอร์ปล่อยความพิโรธของเจ้า
มา ผู้ชมปืนฟรีว่ะ เอาว่ะโอ้โห40 นัด น้อยไปปะเนี่ยนะ จะแตกไหมเทพมังกรสักทีหนึ่งนะ
ถอนอะไรที่สุดจากองค์ราชา
โอ้โห 101 ว่ะเอาว่ะผู้ชมอย่างมาครับผมนะ
เจ้าคู่ควร
เอาไอเต่าเวนเต่านรกไม่แตกอีก มาซัดไปนะคุณผู้ชมนั่นแหละเก็บ damage แล้วเราก็สอยต่อไงนะ ให้เขาทำ damage แล้วเราก็สอยต่ออ้าวโอ้โหคูณ40ได้อยู่นะ80ก็80นะคุณผู้ชมมา ค้อนแตกเปล่า นะโหคนลุมยิงแย่งเยอะนะรอทำ
เจ้า คู่ควร
damage ทีหลังดีกว่าเฮ้ยล้อมาพอดีว่ะนะ ซัดไป เปี้ยงต้มไปนะคุณผู้ชมและก็ซัดล้อต่อนะคุณผู้ชมผมซัดล้อต่อเลยนานแหละเป็นไงเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยกันทำงาน <laughs> ลงไปลงอีกสักรอบหนึ่งนะโอ้โหคุณผู้ชมเสียดายว่ะ มาคุณผู้ชมนะยังขาดอยู่ ไปถึงก็แล้วกันนะ อ้าวโถ่เอ้ย แตกเปล่าแตกเปล่า อ้าวคุณผู้ชมโอ้โหนายแม่งแย่งเราว่ะฮะ นายแม่งแย่งเราว่ะ โอ้โห เป็นไงโดนแย่งซะบ้างฮะ นายแม่งนิสัยไม่ดีเลยว่ะ
เจ้าคู่ควร
เป็นไง ค้อนนะทุบไป แล้วเดี๋ยวเรายิงต่อทุบไปก่อนนะ ทุบไปก่อน อ้าวเปลี่ยนน้ำโถ่กำลังยิงเลย นะคุณผู้ชม กำลังมันเลย กำลังมันเลยเปลี่ยนน้ำซะอย่างนั้น รอนะคุณผู้ชมมารออย่างเดียว โอ้โห เสียใจวัยรุ่นร้องไห้ซิกซิก <laughs> อะไรวะ อันนี้คือการร้องไห้เหรอ มายังไม่ยิงนะแต่พูดว่ามาไปก่อน โอ้โหอั่งเปา16 บาท โอ้โหนะไม่ต่างจากเราเลยนะนายเนี่ย รอนะคุณผู้ชมอดทนหน่อยแป๊บหนึ่ง มาหมดแล้วนะคุณผู้ชม มาได้เวลายิงของจริงสักทีนะแต่มังกรผมจะไม่เอาว่ะผมว่านะผมจะไม่ยิงมังกร ใครยิงก็ยิงไปนะ
โอ้ย
คุณผู้ชมมา แต่มังกรนี่มันคนละมังกรกันนะคุณผู้ชมมังกรล้อเนี่ยล้อมังกรนะ เนี่ยมังกรล้อผมแล้วอย่างเอานะคูณ200คือปิดคลิปเลย โอ้โหไม่ถึงไม่ได้ครึ่งเลยนะคุณผู้ชม มา
น้อมระจิตจากองค์ราชา
คุณผู้ชมมาสวย มาต่อครับนะราชามังกร น้อมรักจึกดีจึกดีจากองค์ราชาเข้ามานะ เอ้ยมังกรแตกแล้วมันเป็นของเรา อ้าว สวยดีครับเงี้ยมันเป็นยังไงล่ะบึ้มจอไปหนึ่งทีนะยิงเล่นๆแตกเฉยนะโอ้โหได้เวลาปิดคลิปผมบอกเลยนะขออีกสักทีได้ปะล่ะ แม่ มันไม่ปิดคลิปว่ะคุณผู้ชม มัน <laughs> ไม่ปิดคลิปอ่ะฮะทำไงดีวะ ฮะ
เข้ายิงเข้าเป้า
มันยังไงดีอ่ะมันไม่ปิดคลิปอ่ะ มันไม่ปิดคลิปอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหไม่ถึง 1,300ว่ะนะเราคำนวณผิดเดี๋ยวเราไม่ได้ยิงมังกรในบ้า
น้อมระจิตจากองค์ราชา
ยิงล้อนะ โอ้โหผู้ชมนะต้องยอมใจแล้วว่ะผมว่า1,000ก็1,000 นะ
ยอดไปเลย
1,000ก็พันว่ะ โอ้โห แม่ต้องยอมใจว่ะวันนี้ปลาแข็งจริงๆนะ โอ้โห จริงมา5 นาทีแล้วพอดีกว่านะคุณผู้ชมอย่างน้อยเราก็วันนี้ก็ไม่ขาดทุนนะอย่างน้อยๆ <laughs> มันต้องมีวันแบบนี้บ้างแหละนะคุณผู้ชมก็ จะมาได้ทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะบาย